ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนักปั่นสล็อตPG นะทุกคน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Cocktail Night นะทุกคนก็ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ มา งบวันนี้ก็พกมาอยู่ที่ 5,000 นะทุกคนนะ จะมาซื้อ free game bet 30 รัวๆนะทุกคน ไปลุยกันเลยหมุนแรกนะทุกคน วันนี้ผมก็เล่นอยู่ที่ megagame 65 นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเล่นที่เดียวกันหรืออยากจะรู้ว่าผมเล่นอยู่ที่ไหนก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เปิดแรก 10 หมุนลุยเลย Cocktail Night ใครๆก็ชอบนะ เกมนี้ ไหลไปเพื่อน ไหลไปหน่อย เฮ้ย ว่าวสะบัดเลย เฮ้ย เหลือ2หมุนเอง ตอนนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ เอาดีๆ เอาดีๆเพื่อน 2หมุนสุดท้าย ถ้าวายไม่มาเต็มๆแล้วก็จบแล้วแหละ เรียบร้อย เปิดแรกก็น่ากลัว ไปต่อเบอร์2อย่ายอม ถ้าจะเจ๊งขออย่างน้อยให้ได้สัก 1,200 นะ จะได้ซื้อไม้ต่อไปได้นะ ไม่ใช่อะไร โอ้โห มันไม่ไหลเท่าที่ควรหน่อยทุกคน มันต้องมีวายสัก 2-3 ตัว เกมเนี้ย คูณมันถึงจะเยอะไงทุกคน เอ้ย มา2ตัวแล้ว สวย สวยอยู่ โอ้ ไม่ไหลแล้ว เฮ้ย ได้ 2,000 นะ ขึ้น 2,000 แล้วนะ ทำไมเล่นไปนะ อีก6หมุนทุกคน ถ้ามีช็อตสวยๆอีกก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ เฮ้ย ฟรีในฟรีไหมล่ะ ไม่มา ช่องนี้ล่ะ ช่องสุดท้ายต้องมาแล้วไหมเพื่อน โอ้ ถ้ามันไม่มาเนี่ยคือน่าเสียดายนะ มันมาขวางรายการจ่ายเฉยๆนะ โอ้โห ไม่ไหลเท่าที่ควรว่ะทุกคน เหนือเบ็ด40แล้วกันนะ หน้าตักหมดหน้าตักเลย ไป ไม่ไหวจะเคลียร์ละ หมดหน้าตักนี่แหละคือคำตอบ 3,000 นะทุกคน 3,000 คือเท่าทุน ถ้ามากกว่า 3,000 ก็คือกำไร รู้สึกว่าวายจะมาดีนะพอเบ็ด 40 เนี่ย อุ้ย โอ้โห มาดีจริง ดูดิ โอ้โหแต่ ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์อื่นน่าจะแพงกว่านี้นะทุกคน โอเค มุ่งสู่กำไรแล้ว ตอนนี้ได้มา 3,200 นะทุกคน 4 หมุนสุดท้าย ยังไงมีอะไรดีๆอีกไหมล่ะ มาหน่อย มาหน่อย หมุนสุดท้ายทุกคน โอ้โห มันจ่ายเท่าทุนเลยอ่ะ ซื้อต่อ งั้นน่ะ ไป เรื่อยๆ ทั้งวันยังได้นะ ถ้าให้มาอย่างเงี้ยทั้งวันยังได้ โอ้ย พ่อวายเยอะๆนี่แถวหน้าชอบเป็นตัวอักษรนะทุกคน ถ้าสมมติมันเป็นสัญลักษณ์แบบแก้วแบบแพงๆสักหน่อยหนึ่งอะ น่าจะ ได้แตกอยู่นะ โอ้ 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 ไม่ไหวว่ะ แปลกๆจัดซื้อ 3,000 ได้มา 700 อะตอนเนี้ย <laughs> หมดสุดท้าย ท้ายที่สุด ก็ หนัก ทุกคน หนักมาก เบ็ดร้อยหมุน หมุนเองดีกว่า อาจจะฟุกเข้าฟรีเกมก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ เฮ้ย ขึ้นมา 2,000 อีกนิดเดียว เดี๋ยวจะซื้อไป 30 ได้แล้วเนี่ย ต้อง 2250 นะ ถึงไหมล่ะ เรียบร้อยทุกคนไป เดี๋ยวไปซื้อเบ็ด 30 ไป scatter มันอยู่ข้างบนเหนียวอ่ะ อุ้ย โอ้โห สวยเลย ช็อตนี้สวยมาก แทบจะเท่าทุนเลยนะเนี่ย ช็อตแรกคือจ่ายแพงนะทุกคนแต่ว่าคูณเรามันยังน้อยอยู่ไง อีก4หมุนนะมีไหม อะไรดีๆ มีอะไรดีๆรออยู่ไหมเนี่ย อู้ ได้อยู่ ก็กำไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้กำไรก็ถือว่าโอเคหมุนสุดท้ายทุกคน เอาละ 3,000 ถ้วนแล้วตอนนี้เบ็ด40ดีครับจะไปรอ ขอเหอะถ้าจะมาก็มาให้สุดนะแต่ถ้าจะไม่มาก็เจ๊งๆไปให้สุดไปเลย มันชักจะยืดเยื้อเหลือเกินแล้วนะไอ้ Cocktail Night อุ้ย ของจริง ขอไม่มาก็ไม่มาเลยว่าวไป3หมุนนะทุกคน อุ้ย มันประชดเราแล้วว่ะ เอาไหลดิ ไหลไปดิวัยรุ่น พลิกกลับมากำไรว่ะทุกคน6หมุน ขอดีๆขอ3วายสักรอบหนึ่งได้ไหมอะนะ อันนี้คือความหวังของเราเลยนะ โอ้พอคูณเริ่มเยอะนะเป็นตัวอักษรจ่ายตลอด มันโคตรจะแบบมันล็อกอะหวยล็อกอุ๊ย สวยดิ เท่าไหร่ วู้ฮู้ อุ้ยทุกคน หมุนสุดท้ายขอเหอะอย่าว่าวนะขาดอีกนิดเดียวจะขึ้นหมื่นแล้ว โอ้โหตามสเต็ป ไม่เป็นไรเป็นร้อยเลย จังหวะนี้ ลุย กำไรก็กำไรให้สุดนะเพื่อน เอ็นแผงมาดิ 4,000 มาก่อนเลย อุ้ยได้ลุ้นทุกคนได้ลุ้นได้ลุ้น มาถึงก็ได้ 4,000 เลยนะ สวย เอาดีครับ โอ้โหสวยงาม อีก8หมุนทุกคนทำทุนอีกนิดเดียวนะเราอาจจะขึ้นหมื่นกับหมุนนี้ก็ได้นะไม้นี้แหละ ขอวายมาสวยๆอีกสักรอบอะ ได้ไหม โอ้โหนี่แทบจะเท่าทุนเลยนะทุกคน เฮ้ยสวย มาดิเต็มแผง ขึ้นหมื่น เอาจัด หมุนสุดท้ายยังไงก็ได้โอเคทุกคน ก็พลิกกลับมากำไรนะแบบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะก็พกมา 5,000 ได้มา 16,000 กำไร 11,000 เลยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็คงพอแค่นี้แล้วนะเพื่อนเจอกันเกมหน้าครับผม บ๊ายบาย